สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็มาพบกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับจะเป็นในหกชุดนะฮะก็เป็นสูตรใหม่สถิติสี่งวดติดก็จะมาจับมาชนกันนะฮะกับในสูตรเก่าสูตร A บวกนะในงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้วในผลออกไปในที่ในแปด แปด เก้าเนาะแล้วก็เจ็ด หกเนี่ยนะครับก็มาแค่ในเลขเด่นนะในหลักหน่วยเนี่ยหก เจ็ด แปดเนี่ย นะครับเนาะหก เจ็ด แปด เก้าเลยเนาะเออมาครบเลยนะครับซึ่งในล่าสุดเนี่ยนะครับจะเป็นในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับอ่ะมาดูกันแล้วกันหรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามในชุดสรุปเนาะในงวดที่แล้วสรุปหวยนี่ก็แปด เก้าตรงๆเลยเน้นๆสามคู่นะก็รอติดตามแล้วกันในคลิปถัดไปมาดูในสูตรนี้กันก่อนนะสูตรใหม่ลงงวดแรกนะก็ หวังว่าลงงวดแรกจะเข้าแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็วันที่ยี่สิบสองเข้ามานะครับหลักสิบ เด่นสามตัวหลักหน่วยเด่นสองตัวนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้จับได้หกชุดนะฮะหกคู่นะฮะไม่มากไม่ไม้นะกำลังพอดีเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็สำหรับในงวดแรกยี่สิบสองผลที่ออกก็เป็นในที่ในศูนย์ห้า หกแปดอ่ะก็มาในที่ในหกแปด ตรงๆนะครับถัดมานะครับวันที่ยี่สิบห้าผลออกก็จะเป็นในที่ในแปด ห้านะครับแล้วก็หนึ่งหนึ่ง ห้าแปดนะก็เป็นในที่ในตัวกลับ ถัดมานะครับก็จะออกไปในหนึ่งห้านะครับแล้วก็สี่หนึ่ง ก็มาในที่ในหนึ่งสี่นะเป็นในที่ในบน สลับมาบนมาล่างมาบนนะครับแล้วก็ล่าสุดมาล่างเนาะอ่าสลับบนล่างนะในสูตรนี้ ผลออกแปด เก้านะครับแล้วก็เจ็ดหก ก็มาเก้าแปดนี่มาล่างนะสลับบนมาบนมาล่างมาบนมาล่างล่าสุดก็ต้องไปบนนะครับเนาะอ่ะมาดูในขั้นตอนนะครับวิธีการคำนวณของในสูตรนี้นะฮะมาหาในที่ในหลักสิบกันหลักสิบนะฮะก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่น นะครับหลักหมื่นจะคูณ ด้วยเลขคงที่ห้านะครับ ในที่ในหลักร้อยนะก็จะคูณเก้าคูณเก้าคูณเก้า ร้อยสิบหน่วยในคูณเก้า นะครับคูณกันได้เท่าไหร่นะครับก็จะจับไปบวกด้วยเลขคงที่แปด งวดถัดไปก็เหมือนกันห้า เก้า เก้า เก้าบวกด้วยแปด ห้า เก้า เก้า เก้าบวกด้วยแปดนะครับห้า เก้า เก้า เก้าบวกด้วยเลขคงที่แปด แล้วก็ห้า เก้า เก้า เก้าบวกด้วยเลขคงที่แปดแค่นี้เลยนะก็จะได้แล้วนะครับสำหรับในในที่ในหลักสิบ นะครับอามาหาในงวดนี้นะครับหกคูณห้านะครับหก ห้าก็จะเป็นในที่ในสามสิบมีสองหลักนะใส่แค่ในหลักหน่วยก็คือจะเป็นในที่ในศูนย์ เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามนะครับสอง เก้าเป็นสิบแปด สอง เก้าเป็นสิบแปด สามบวกกับแปดเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกับแปดได้เก้า เก้าบวกกันกับแปดเป็นสิบเจ็ด ก็สูตรบอกนะครับให้เพิ่มลด เพิ่มไปก็จะเป็นแปดนะเจ็ดลดมาก็จะเป็นหกเนี่ย หก เจ็ด แปดนะครับสลับในที่หลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี้ก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่สอง หลักหมื่นคูณสาม นะครับคูณก็ได้เท่าไหร่ก็บวกด้วยเลขคงที่สี่ งวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับคูณสอง สาม บวกด้วยสี่ สอง สามบวกด้วยเลขคงที่สี่ สอง สามบวกด้วยสี่ สอง สามแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่สี่แค่นี้เลย สาม สองเป็นหกนะครับหกคูณสาม หก สามเป็นสิบแปด นะครับหกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์นะเหลือแปดในตรงนี้ก็สูตรบอกให้นะครับให้ลดแต้มเนาะ แปดลดไปก็จะเป็นเจ็ด ก็ได้ในหลักหน่วยนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในหก แปด หกนี่แปดก็มาในที่บน ถัดมาก็เหมือนเดิมเลขคงที่เหมือนเดิมห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า หก เก้านะครับเป็นห้าสิบสี่แล้วก็ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง ห้าบวกห้าเป็นสิบสองบวกกับแปดเป็นศูนย์เหลือสี่ นะครับสูตรบอกเพิ่มลดเป็นห้าลดแต้มมาก็จะเป็นสาม สาม สี่ ห้านะครับสลับในที่ในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วย หลักหน่วยก็ศูนย์คูณเลยเป็นศูนย์ สาม ห้าเป็นสิบห้า ห้าบวกกันกับสี่นะครับได้เก้าสูตรบอกลดแต้มไปก็จะเป็นแปด นะครับผลที่ออกแปด ห้านะครับก็มาในที่ในห้า แปดนะก็จะเป็นในที่ในล่าง ถัดไปนะครับสอง ห้าเป็นสิบนะครับห้า เก้าเป็นสี่สิบห้านะครับหนึ่ง เก้าได้เก้า หนึ่ง เก้าเป็นเก้า นะครับเก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกกันกับแปดเป็นสิบหก หกบวกกันกับห้านะครับก็จะเป็นในที่หนึ่ง ส่วนบอกเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับได้ศูนย์ หนึ่ง สอง ในหลักสิบส่วนในที่หลักหน่วยเจ็ด สองเป็นสิบสี่นะครับสาม สองเป็นหก สี่บวกกับหกก็จะเป็นศูนย์นะเหลือสี่ในตรงนี้ สูตรบอกลดแต้มไปก็จะเป็นในที่ในสาม ผลที่ออกนะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง ห้า สี่ หนึ่งแล้วก็มาในที่ในหนึ่ง สี่ มาในบน อ่าสลับบนล่างเนาะถัดมานะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า สี่คูณเก้านะครับเป็นสามสิบหก หนึ่งคูณเก้าได้เก้า ห้าบวกกันกับหกเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกับเก้าเป็นศูนย์เหลือแปดนะครับในที่ตรงนี้ก็จะ เพิ่มแต้มนะครับเป็นเก้าลดแต้มมาเป็นเจ็ด เจ็ด แปด เก้านะครับสลับในหลักสิบส่วนในหลักหน่วย สอง หนึ่งเป็นสองนะครับแปดคูณสาม แปด สามเป็นยี่สิบสี่ สี่บวกกับสี่เป็นแปด แปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์นะครับลดแต้มไปก็จะเป็นเก้า ก็ผลที่ออกแปดเก้านะฮะสูตรคำนวณได้แปด เก้าก็มาที่ล่างตรงๆอ่ะล่าสุดนี้ก็น่าจะไปบนนะถ้ามาล่างแล้วขอให้เข้าอยู่แล้วกันนะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม หก เก้า ห้าสิบสี่ ห้าบวกกันกับ นะครับหนึ่งเป็นหก หกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์เหลือสามบวกกันกับแปด เป็นหนึ่งเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง ในหลักหน่วยนะครับสอง สองเป็นสี่ ห้า สามเป็นสิบห้า สี่บวกกันกับห้าเป็นเก้า เก้าบวกกันกับสี่เป็นสิบสามนะครับลดแต้มไปก็จะเป็นสอง หกชุดล่าสุดนะฮะหกชุดเท่านั้นในสูตรนี้นะครับในหลักสิบก็จะได้ในที่ในศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในสอง แล้วก็สามนะครับเนาะในสูตรนี้เลย ก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับจับคู่นะฮะก็จะได้ในที่ในศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในสอง สอง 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 สาม ในล่าสุดนะครับ ก็หวังว่าจะถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะหรือจะไปดูนะครับในอีกสูตรหนึ่งสูตรนี้ก็ สูตร A บวกนะอืมช่วงก่อนหน้านี้ก็ก็เข้าดีอยู่นะแต่หลังๆนี้ไม่เข้าแล้วเข้าบ้างหลุดบ้างแล้วการสูตรนะฮะมาดูในสูตรนี้เป็นสูตรเก่าสูตรเดิมเลยนะผลในงวดที่แล้วเป็นสอง ห้า แปด เก้า เจ็ด หก สอง ห้า แปด เก้า เจ็ด หก นะครับก็จะนำนะครับหาในหลักสิบนำในหลักพันคูณห้า หลักร้อยนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย แปด ห้าเป็นสี่สิบห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้านะครับหกคูณสามเป็นสิบแปด ห้าบวกห้าเป็นสิบ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกกับแปด ได้ศูนย์เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นหนึ่ง นะครับส่วนในหลักหน่วย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้า เก้า ห้า ห้าแล้วก็สอง แปด ห้าเป็นสี่สิบเก้า เก้า แปด สิบเอ็ด ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า หก สองเป็นนะครับสิบสอง ห้าบวกห้าเป็นสิบ หนึ่งบวกกันกับสองเป็นสามเพิ่มแต้มลดแต้ม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ศูนย์ หนึ่งอีกแล้วในหลักสิบ สอง สาม สี่ในหลักหน่วยนะครับก็อ่ะก็ชนกันนะสองสูตรเอออ่ะชนกันเลยสองสูตรนะครับเราชนกันเลขไหนก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สามแล้วก็ หนึ่ง สี่นะครับเนาะสำหรับในสูตร A บวกนะถึงจะไม่เข้านะฮะก็จากหน่วยก็ยังมาเลขเด่นอยู่เนาะในงวดที่แล้วมาทั้งหก ทั้งเจ็ดแล้วก็ทั้งแปดนะแต่จับคู่ไม่โดนเลยนะครับเนาะเออเดี๋ยวหลักสิบมันไม่มาเนาะหลักสิบ หลักสิบงวดก่อนก็มาอยู่เนาะ อืมก็อันนี้ก็มาอยู่ อันนี้แปดห้าเนาะอ่า วันนี้ไม่มา เออถ้าหลักหน่วยไม่มาหลักสิบมันก็มาถ้า หลักหน่วยไม่เข้าหลักสิบก็จะเข้าเนาะอืมเนี่ย หลักสิบหลุดหลักหน่วยหลุดหลักสิบเข้าหลักสิบหลุดหลักหน่วยเข้าหลักหน่วยหลุดหลักสิบเข้าอ่ะนี่คล้ายๆกันกับในงวดล่าสุดเลยในตรงนี้ อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันกับในทั้งสองสูตรนะครับสูตร A บวกด้วยเนาะแล้วก็สูตรนี้นะครับสูตรหกชุดนะเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็มาได้ทั้งตัวตรงเนาะแล้วก็ในตัวกลับนะอันนี้งวดแรกนะครับงวดที่สองก็จะเป็นในที่ในห้าแปด นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ถูกอีกนะฮะเข้ากันอีกแล้วกันนะงวดที่แล้วใครไม่ถูกนะฮะงวดนี้ก็ขอให้ถูกนะครับขอให้โชคดีขอให้เข้าแล้วกันนะครับแล้วก็ในตรงนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในแปดเก้านะก็มาตรงๆเออนี่มันมาสลับเนาะสลับมาบนมาล่างมาบนมาล่างล่าสุดน่าจะไปบนแล้วกันนะก็หวังว่าจะถูกโชคดีกันอีกแล้วกันนะหรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามนะสลับในชุดสรุปงวดที่แล้วสรุปเข้าแปดเก้าตรงๆเลยเน้นๆสามคู่นะฮะสลับ เอฟ ซี ตัวยงนะฟันแปดวิ่งแปดลูดแปดตัวเดียวนะก็รอติดตามนะสลับในสรุปหวยลาวแล้วกันนะก็ขอให้โชคดีทั้งรัฐบาลเนาะรัฐบาลดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปก็เข้าไปดูเข้าไปติดตามกันได้นะฮะนะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับ